Equipmake บริษัทสัญชาติอังกฤษ ประกาศความสำเร็จการสร้างมอเตอร์รถยนต์ไฟฟ้าที่ดีที่สุดในโลก เมื่อกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมา มีสื่อยานยนต์ต่างประเทศ ได้ตีพิมพ์ข่าวเกี่ยวกับความสำเร็จในการพัฒนามอเตอร์ไฟฟ้าสำหรับรถยนต์ EV โดยในเนื้อหาข่าวอ้างว่า Equipmake บริษัทสัญชาติอังกฤษ ได้ออกมาเผยว่าได้สร้างมอเตอร์รถยนต์ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดในโลกในสัดส่วนความแรงต่อน้ำหนักขึ้นมาได้สำเร็จ ทาง Equipmake อ้างว่า มอเตอร์ไฟฟ้าของพวกเขาจะให้กำลังสูงสุด 220 กิโลวัตต์ หรือ 295 แรงม้าที่ 30,000 รอบต่อนาที โดยมีน้ำหนักของมอเตอร์อยู่เพียงแค่ 22 ปอนด์ หรือประมาณ 10 กิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งเมื่อนำความแรงมาเทียบกับน้ำหนักแล้ว จะสามารถให้กำลังได้ 20-22 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 27-29.5 แรงม้าต่อน้ำหนัก 1 กิโลกรัม ซึ่งมีความแรงมากกว่ามอเตอร์ทั่วไปในปัจจุบันถึง 4 เท่า แต่ในขณะนี้ Equipmake ก็ไม่ได้บอกว่ามอเตอร์รุ่นนี้จะนำไปใช้กับรถรุ่นไหนบ้าง และยังไม่มีรายงานว่ามีบริษัทรถชั้นนำค่ายไหนติดต่อให้ Equipmake เป็นผู้ผลิตมอเตอร์รุ่นดังกล่าวให้ แต่มีการอ้างอิงข้อมูลจากหน้าเว็บไซต์ของ Equipmake เผยว่าได้ทำสัญญากับ Ariel Hipercar Hybrid สตาร์ทอัพสัญชาติอังกฤษที่กำลังพัฒนาโปรเจกต์สร้างรถไฮบริดดัดแปลง รวมถึง Agrale S.A. บริษัทรถเมล์ไฟฟ้าสัญชาติบราซิลแล้วเป็นที่เรียบร้อย จากข่าวดังกล่าวแสดงให้เห็นว่ามอเตอร์ไฟฟ้ากำลังกลายเป็นจุดสนใจอย่างมากของบริษัทผลิตรถยนต์และซัพพลายเออร์ต่างๆ เพราะเมื่อไม่นานมานี้ทาง General Motors ก็เพิ่งเปิดตัวมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 255 กิโลวัตต์ หรือ 342 แรงม้า ที่ทาง GM เคลมว่ารถที่ติดตั้งมอเตอร์รุ่นนี้จะสามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 60 ไมล์ได้ภายใน 3 วินาทีเท่านั้น เช่นเดียวกับ Yamaha ที่เดิมทีเป็นผู้จัดหาเครื่องยนต์ V8 ให้กับ Ford Taurus Volvo S90 และ XC90 ปัจจุบันก็มีการแตกธุรกิจใหม่ คือการพัฒนามอเตอร์กำลังสูงเพื่อส่งป้อนตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเช่นเดียวกัน และทั้งหมดก็เป็นข่าวสารอุตสาหกรรมยานยนต์จากทั่วโลกที่เราได้นำมาฝาก หากชื่นชอบกดไลค์และกดติดตามเลยตอนนี้เพื่อรอรับข่าวสารใหม่ๆ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ